มันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นไปได้จริงเหรอสะกดจิตหมู่
อืม อืม
นักศึกษามหาวิทยาลัยหนึ่งอ่ะเหมือนถูกสะกดจิตหมู่แล้วก็พร้อมใจกันโอนเงินออกเป็น10คนน่ะ
โอ้โฮ
คือปกติถ้าพูดถึง call center มิจฉาชีพเนี่ยมัน one by one คนต่อคนใช่ป่ะพี่โทรมา
อาใช่ๆ
เฮ้ยนี่10คนเลยเหรอ ลอง
พร้อมๆกันเลยเหรอ
ฟังเรื่องนี้หน่อยคือเขาบอกว่า
ครับ
มีนักศึกษามหาวิทยาลัยหนึ่งเนี่ยถูกหลอกไปเป็น10คนเสียหายไปหลายล้านนะคะ
อืม
บางคนไม่มีเงินอ่ะ สะกดจิตให้ทำอะไรรู้ป่ะ
ทำอะไรครับ
ถือมีดบุกเข้าไปในโรงพักพี่
เฮ้ย
ลองดูคลิปเนี่ยเขาบอกตำรวจจับสังเกตได้ก็เลยช่วยได้ทันน่ะ เนี่ยดูสิเห็นไหมมีดวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยตำรวจต้องเอามีดแบบจับมาบอกเนี่ยบอกให้เขาวางมีดเขาถึงยอมวางมีดอะค่ะ นี่วงจรปิดในสภ.ภูพิงพระราชนิเวศนะคะ
ครับ
จับภาพ3 มิถุนายน บ่ายโมงครึ่งค่ะ น้องผู้หญิงนะ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยหนึ่งสวมเสื้อคลุมสีเหลืองเข็นรถวีลแชร์วนไปวนมาก่อนจะเข้ามาในโรงพักโดยที่มือขวาถือมีดปลายแหลมเอาไว้ตำรวจเห็นก็เลยค่อยๆคุยกับน้องผู้หญิงค่ะแรกๆเหมือนจะคุยไม่รู้เรื่องแต่ตำรวจก็พยายามกล่อมให้น้องเนี่ยใจเย็นเพราะว่าน้องยังถือมีดไว้แน่นเลย จังหวะเนี้ย ตำรวจสังเกตเห็นว่าน้องใส่หูฟังอยู่จริงๆเด็กเดี๋ยวนี้
นี่
เขาจะใส่หูฟังติดหูไว้ตลอดข้างหนึ่งพี่สังเกตเห็นปะ
อาใช่ ใช่ๆๆเดินไปไหนมาไหนอืม
ใช่ไหม ฟังเพลงมั่งอะไรมั่งเงี้ย
บลูทูธอะไรของเขาเนี่ย
คือตำรวจเขาก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะน้องใส่หูฟังเหมือนคุยกับใครบางคนอยู่ตลอดเวลา
อืม
ตำรวจเลยบอกว่า วางสายก่อน แล้ววางมีดลงด้วย
เออ
นั่นน่ะน้องถึงเหมือนมีสติมากขึ้นแล้วก็คุยกับตำรวจรู้เรื่องค่ะ
นี่ คงรู้แล้วว่าไม่ได้ฟังเพลงอะหรือไม่ใช่ว่าติดไว้เพื่อรอรับสายใคร
คือบางทีมันอาจจะได้ยินเสียงข้างในหูไงพี่
อืม
น้องเล่าให้ฟังว่าน้องเหมือนถูกสะกดจิตเลยให้ทำตามเสียงที่อยู่ในสายก่อนที่ตำรวจจะช่วยเอาไว้โดยที่ไม่มีเหตุความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
ครับ
เหตุการณ์นี้จริงๆมันเริ่มมาจากมีนักศึกษามหาวิทยาลัยหนึ่งประมาณ10คนค่ะทยอยเดินทางมาแจ้งความกับตำรวจสภ.ภูพิงพระราชนิเวศบอกว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างตัวเป็นอาจารย์ทำโครงการให้ทุนพานักศึกษาไปดูงานและเรียนต่อปริญญาโทที่ต่างประเทศคืออเมริกากับออสเตรเลียค่ะ แล้วก็บอกว่าจะได้ทำงานกับบริษัทของต่างประเทศด้วยนะมีข้อแม้นิดเดียว
อืม
จ่ายค่าดำเนินการขอวีซ่าและเงินสำหรับทำ statement ก็เลยทำให้นักศึกษาและผู้ปกครองหลายคนหลงเชื่อสูญเงินเป็นหลักล้านเลยค่ะพี่อุ๋ย
อืม
น้องผู้หญิงคนเมื่อกี้ก็เหมือนกัน ทีนี้มีแม่ของนักศึกษาชายคนนึงมาแจ้งความนะคะเล่าบอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอ้างบอกว่าลูกชายใช้เบอร์โทรศัพท์ไปทำผิดกฎหมาย
ครับ
ต้องตรวจสอบทรัพย์สินด้วยการให้โอนเงินตามจำนวนยอดมาตรวจสอบ
น่าจะ 2 วัน ใช่
ซึ่งระหว่างเนี้ยอุ้ยมันเหมือนเดิมเลยพี่อุ๋ย
อืม
ลูกชายต้องวิดีโอคอลกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตลอดเวลาเป็นอย่างนี้อยู่ 2 วัน
น่าจะวันที่ 2
ครับ
แล้วก็ให้ลูกชายมาหลอกครอบครัว เขียนสคริปต์และแนวคำถามมาไว้ให้เสร็จสรรพเลยนะ
ติดต่อมาเรื่อยๆติดต่อแม่ด้วย
บอกว่าต้องการเงินเพื่อไป run statement ในบัญชีจะได้เอาไปดูงานที่ต่างประเทศ ส่งเอกสารปลอมที่อ้างว่าเป็นของมหาวิทยาลัยมาให้ด้วยแถมแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยต่อสายคุยกับครอบครัวอีกต่างหาก พ่อแม่เนาะ
อืม
ด้วยความรักลูกไงก็รวบรวมเงินที่มีแถมยังไปกู้เพิ่มด้วยโอนไปให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์4 ครั้งที่
ครับ
2,500,000 บาท
โอ้โฮ
พอโอนเงินไปเสร็จปุ๊บ ติดต่อไม่ได้อีกเลย
นั่นไง
รู้เลยว่าอ่ะโดนหลอกแล้วล่ะ ซึ่งตอนนี้ลูกเครียดมาก
อืม
แม่นี่ต้องคอยแบบ อยู่เป็นเพื่อนลูกใกล้ชิดเลยเพราะกลัวลูกจะคิดทำร้ายตัวเองอะ
ครับ
เงินที่โอนไปเนี่ยเหมือนกับว่า เอาไปเดิน statement ต้องมี3 ล้าน โอนเรื่อยๆโอนเรื่อยๆหลอกให้โอน2 วัน
เขาโอนไปกี่ครั้งอะครับ
โอนไป4 ครั้ง
ครั้งละเท่าไหร่
ครั้งละ500,000
ทั้งหมดประมาณ2 ล้าน
ใช่
2 ล้านถ้วนเลยใช่ไหมครับ
2,500,000
มิจฉาชีพกลุ่มนี้ก็ติดต่อมาเรื่อยๆเหรอครับ
ติดต่อมาเรื่อยๆติดต่อแม่ด้วย
ติดต่อแม่คุยกับแม่ด้วย
ใช่
แล้วเราเชื่อไหมครับบอกว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมหรือว่ายังไง
มันแฝงตัวเป็นอาจารย์เลยอ่ะ
ทีนี้ปรากฏว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งถูกนำภาพไปแอบอ้างค่ะพี่อุ๋ย
อืม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธีรนุชสิริวิทยากร
ครับ
เธอเป็นรองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนะเธอบอกว่าเธอถูกเอาชื่อเอารูปถ่ายและตำแหน่งไปแอบอ้างจนมีนักศึกษาหลายคนทั้งที่อยู่ที่เชียงใหม่ทั้งต่างจังหวัดหลายจังหวัดเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยไอโครงการไปดูงานไปศึกษาไปทำงานที่ต่างประเทศอเมริกาออสเตรเลียอะไรเนี่ยเธอไม่ได้ทำเลย ส่วนตัวเธอเชื่อว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์น่าจะเอาข้อมูลของเธอมาจากแบบเหมือน search เอาในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยอะค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เธอเครียดมากเพราะว่า คือไอ้ภาพแล้วก็ตำแหน่งรวมถึงชื่อที่เอาไปหลอกไปแอบอ้างมาเป็นชื่อเธอเป็นหน้าเธอ
อืม
กระบวนการที่เราจะพานักศึกษาไปอะค่ะมันจะเป็นกระบวนการที่สามารถตรวจสอบได้มีหลักฐานชัดเจนเนาะคือนักศึกษาสามารถเข้ามาที่คณะมาติดต่อห้องวิเทศหรือห้องกิจการนักศึกษาถามหาทุนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีตัวตนจริงๆเนี่ยค่ะก็คือก็มีเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าจะเป็นลักษณะของการโอนเงินค่าดำเนินการต่างๆค่ะมันจะเป็นลักษณะที่อย่างที่คณะมนุษย์พาไปอะค่ะก็จะเป็นการที่เด็กอะอาจจะต้องเสียค่าวีซ่าเองแต่เด็กก็เสียกับบริษัท VFS ที่ทำวีซ่าโดยตรงคณะมนุษย์ไม่มีการเรียกเก็บเด็กเพื่อที่จะเอาเงินลงบัญชีอาจารย์แล้วก็ไปปล่อยอีกทางหนึ่งเนี่ยจะไม่มีค่ะ
นี่ค่ะก็อาจารย์ก็ขอชี้แจงนะคะ
ครับ อืม
ส่วนทางด้านผู้กำกับการสภ.ภูพิงราชนิเวศก็เปิดเผยกับไกด์ธนกรทีมข่าวของเรานะคะว่าตอนนี้มีนักศึกษาเข้ามาแจ้งความแล้ว10 คนมูลค่าความเสียหายเนี่ยหลายล้านบาทเลย
ครับ โอ้โฮ
ส่วนน้องผู้หญิงตกลงมันใช่เรื่องสะกดจิตหมู่อะไรไหม
เออใช่ไหมอะ
เพราะน้องรู้สึกเหมือนน้องแบบเหมือนถูกสะกดจิตให้ทำตามเลยตำรวจบอกน้องไม่ได้ถูกสะกดจิตค่ะแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยใช้หลักจิตวิทยามาคุย
อา อืม
เหมือนปั่นประสาทอย่างนั้นอะ
ก็เหมือนกับหลายๆเคสที่ว่าอย่าวางสายนะ อย่าวางสายนะคุยบางคน
ขู่ให้กลัวบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
คุยข้ามวันข้ามคืนบางคนน่ะไม่กล้าวางหูอะ
ใช่มันก็ล้า
อืม
หลังเกิดเหตุก็เลยประสานไปยังมหาวิทยาลัยให้ออกประกาศเตือนนักศึกษาให้ระวังตัวด้วย
ครับ
ส่วนในแง่ของคดีความเนี่ยก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตามล่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะคะ